ดีสเนปสนอนคาร์เพนทุกลบพายนาคราพามิชูเคมาเพนคับพุมดี
โอ้ย
จุดเริ่มต้นของ
แบกแจ็คกันดีกว่าเว้ย
แจ็คอยู่ไหนอ่ะ
ความหายนะทั้งหมด
นี่หรอ ตรงโต๊ะไหนอ่ะ
ตัวนี้ไงตัวนี้ไง
ตอนนี้ดิ เตี้ยตัวเตี้ยเกินโดดมาขึ้นไปเลย
โอ้ยมาแล้ว
มาดิวะ
เพจเบสหนึ่งพันดีครับน้อง โอ
เฮ้บอ้ย
double bet request another card then stand ขอฮิต โอ้ no
ปล่อยฮิต โอ้
มีโจรสองตัวเนี่ยฮะ
มึงต้องฮิตแล้วแหละ
ดับเบิลเลยน้อง
ไอ้เหี้ยขนาดฮิตแล้วเนี่ย สิบแปดอุ้ยเฮ้ยตึงเกิน
ยี่สิบเท่าไหร่เอาตึง
ให้มึงดีดีนี่ว่ะ
เราไม่ได้การ์ดสูงนี่ อุ้ยโหได้การ์ดเลื่อมอย่างเงี้ย
โอ้ อ่าห้าพันห้าพัน
มันจะแดกกูไหมเนี่ย
เปิดมายี่สิบเอ็ดเลยได้ไหมอ่ะโอ้โห
โอ้โหสิบเอ็ด เฮ้ยน้องเป็ดพันเดียวยังอะไรคุณ
ขออนุญาตฮิต
ไม่มีตังค์พี่ตังค์มีเจ็ดหมื่นเอง
เออแล้วแต่แล้วแต่น้อง
สิบสามใบ มันก็ต้องฮิต ฮะ
ฮิต โอ้โหสิบแปด <laughs> ยี่สิบอ่ะโห
โอ้ยสิบสี่ double แล้ว stand ชัวร์
กูมเอาเลย
เนี่ย
กูเอาเลยกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันถ้ามันยี่สิบเอ็ดก็คือมันล็อกผล
โอ้โหยี่สิบสี่
อ้าวยี่สิบสี่
ขอรับเต็มนะครับขอรับเต็มนะครับหมื่นหนึ่งคืนทุน้
โอ ย
เชี่ยเอ้ยเอาคืนหน่อยดิวะ เราต้องลงหมื่นหนึ่งเพื่อเอาคืนไง
หมื่นหนึ่งเลยเหรอพี่
หนึ่งพันเดียวพอ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ สิบหก
ยี่สิบโอ้โหกูรับเต็มอีกดิกูรับเต็มอีกดิ
โอ้โหยี่สิบ เฮียน่าลงเยอะๆว่ะไอ้สัส
Mommy?
มามีพ่อมึงไงไอ้เหี้ยแก่
double โอ้โห
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เจ้ามึงอะกูส้นตีนมึงอย่าไพ่เสือกดี
โอ้โหเจ็บมาก
แล้วยังไงต่อแล้วทำไมแล้วยังไงต่อ
ตอนนี้เราแพ้พี่รอบนี้เจ้าได้ยี่สิบ
double ไปที
เอ้า
มันได้มันได้แปด
ไอ้ยี่สิบสี่
แล้วกูได้อย่างงี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีแววขออนุญาตลงพันเดียว
อ่าเขาได้ลงห้าพัน
อุ้ยคุณขอสัตหมื่นขอสัตหมื่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปิดมาแค่เอ็ดใบเดียว
ไปใจอีกไปไหนไอ้เฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่กล้าจั่วเลยจั่วแล้วแม่งได้เลขสูงไม่ได้เลขสิบไอ้เหี้ย โอ้โห
นี่อะน้องกูโดน
จะเป็นคุยอะไรวะ
ยี่สิบเอ็ดปุ๊บ น่าจะลงเยอะกว่านี้หน่อยวะ
ว้าว
ถ้าเปิดมาได้แค่สองเนี่ย
อุ้ย
โอ้กูว่าแล้วไอ้เฮียแม่ง จริงด้วยไอ้สัตว์ไปจริงด้วย
เอ้ยกูแต่กูแต้มเท่าแต้มเท่าแต้มเท่า
แบ็คแจ็ค ขออนุญาตลงหมื่น
โอ้ย
เอาคืนมา ไอ้เฮียแกเอาคืนมา ไอ้การพนันทำให้คนเป็นบ้า
เอาทุนคืนกันเหรอ
สิบสี่
เจ็ดโอ้สวยเลย
อื
ขอจั่วหน่อยนะครับ
ม ไอ้เช่นมันเจ็ด double
หรือจะดับ
เฮ้ยกูถามจริงมันจ่อให้กูเล่นไป
double ไปเลยดีวะ
พี่ double เลยพี่พี่
สิบ
double เลย
น่าจะ
โอ้ยไอ้เฮียเล่นกู
ถ้าได้ไปจากอะ
เออ
เยอะเล่นกูหนักมาก
ไอ้เหี้ยมีแสนแปดแล้วว่าโคตรตึง
เล่นกูหนักมาก สิบสอง
สิบสอง
โหขออนุญาตจั่วเพิ่มเลย กูถามจริง